สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีหนังสือภาษาอังกฤษมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ Hello Tree นะคะ เป็นหนังสืออ่านในระดับชั้นอนุบาล 3 เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ
Hello 3 ถัดมาหน้าที่ 37 ค่ะ Student student นักเรียน Teacher teacher คุณครู ถัดมาหน้าที่ 38 นะคะ Telephone telephone โทรศัพท์ Computer computer คอมพิวเตอร์ ถัดมาหน้าที่ 39 นะคะ Animal bee bee ผึ้ง Hen hen แม่ไก่ Parrot parrot นกแก้ว Crab crab ปู ถัดมาหน้าที่ 40 Fruit fruit Apple apple แอปเปิ้ล Orange orange ส้ม Banana banana กล้วย Watermelon watermelon แตงโม ต่อไปหน้า 41 นะคะ ASEAN countries ประเทศในอาเซียน Thailand Thailand ประเทศไทย Vietnam Vietnam ประเทศเวียดนาม ถัดมาหน้า 42 นะคะ Malaysia Malaysia ประเทศมาเลเซีย The Philippines The Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ Singapore Singapore ประเทศสิงคโปร์ ต่อมาหน้าที่ 43 นะคะ Brunei Darussalam Brunei Darussalam ประเทศบรูไน Indonesia Indonesia ประเทศอินโดนีเซีย Laos Laos ประเทศลาว ถัดมาหน้า 44 ค่ะ Myanmar Myanmar ประเทศพม่า Cambodia Cambodia ประเทศกัมพูชา
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ